สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามามากินข้าวตอนเที่ยงมื้อนี้ได้กินตอนเที่ยงนำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ
กับข้าวกับบ่มีหยังเด้อมื้อนี้ อันกำลังพอดีใกล้จะเลิกงานแม่ตุ่นก็เลยเห็นรถเขาขายกับข้าวในอันสามล้อนะพี่น้องก็จะออกไปขายตลาดนัดแม่ตุ่นก็เลยว่า โน ตำอัน ปลาให้ป้าได้ไหมว่าซั่นได้ว่าซั่น แม่ตุ่นก็ซื้อตำปลาครกหนึ่ง ก้อยหมูน้ำตกถุงหนึ่ง แต่พ่อสุกก็ผัดหมูมาอีกแต่เฮือนแต่บ้านพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้มีอาหารหลายอย่างได้กินมื้อนี้นะในป่าแซ่บ
ตับบ่
เออแล้วก็ซื้อตับมาเพิ่มตับพ่อสุกสองไม้
แซ่บเนาะ
มามามาพี่น้องมา อย่ามืดจักหน่อยขอโทษขออภัยเด้อ
เพราะมันขด
นั่งในร่มมันแดดกำลังแดดพี่น้องเอ้ย ในร่มมันขุดนี่ อาจจะออกไปกินนอกๆแดนๆพอแดดกันแดดอยู่ ก็เลยมานั่งในเงามังคุดนี่แหละ ใต้โคนมังคุด ตำป่าอีน้องมันเอานี่ให้พ่อ ปลาร้าเป็นตอนพี่น้องเอ้ยในปลาร้า ปลาร้าเป็นตอน ให้สีกมามามา ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ถ่ายเห็นหัวเห็นหางกะ บ่แจ้งก็ถึงขออภัยหลาย มานะมามาพี่น้องมา กินข้าวในแม่ตุ่น ทางลาวทางไทยพี่น้องทุกท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกล มื้อนี้ฮะ วันเสาร์อาทิตย์ พี่น้องทุกท่านที่ในประเทศและนอกประเทศนะ สิได้นอนพักผ่อนกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังนอนหลับอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อแม่ตุ่นฮ้องกินข้าวนำเด้อ
นอนหลับยังฝันดีอยู่
อันนั้นเจ้ากงสามตัว
ผู้ใดบ่นอนก็มากินข้าว รอบดึก
เที่ยงคืน อยู่ห้างเที่ยงครึ่ง เที่ยงกลางเว็น ตื่นก็เที่ยงกลางคืน อีปูแล้วจะกินอีปู มีอีปูด้วยเลยพี่น้องนะ ไม่อยากเตะหนามันนะพี่น้องเอ้ย เตะหนาผัด ย่านมันไป สีมืดอยู่กว่าเก่าแห้งคัก ขออภัยหลายๆเลยพี่น้องเด้อพอชุบไปแห้งเสือดำมันแห้งอยู่ในมืด มันตู้ยังใครอยู่ในนอก ใบน่ะก็ปิดหนาเอาออกก็พอ
เกลียวดี ใบสวย
มามาพี่น้องมา กินข้าวง่ายโดนนะแม่ตูนเด้อมื้อนี้ได้กินข้าวอยู่สวนอยู่ป่า
อันนี้มันเป็นตับหวานเด้อพี่น้อง ตับใหม่
ปฏิ ทำไมมาติ
แซ่บไหม แซ่บขมตับหวาน
หอมดีว่ะ <laughs> ยำตีนกับปูพี่น้องเอ้ย แซ่บ มาพี่น้องมา ห้องอีกได้พี่น้องผมมาใหม่มาเก่า มาก่อนมาหลังเนาะพี่น้องเนาะ ขาดหอยตามปากอ่ะ ใส่กระปูตาม แล้วมีหอยด้วย อร่อย บาดมือบาดแจ้งนะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆเลยพี่น้องเด้อ มันอยู่ในห่ม มืดห่มไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่เนาะ น้องคนนี้ฮะสงสัยลืมพักให้ แม่ตูนก็ไปถาม ขอโทษเด้อพี่น้องมันตูนแล้วมืองมเลยนะ บ่วงมีอยู่ให้มืองม ท่านใจ เอามากินข้าวนอกบ้านแบบนี้เลย
เริ่มแดดแล้ว เช้านี้บ่แดด พอดีม่วน ผัดครับ
มันก็แดดอยู่แล้วของท่านค่ะ แดดเป็นผู้ๆ มันบ่แดดกล้านะพี่น้อง แล้วตอนเที่ยงมันแดดกล้าโพด โทษที โทษที เผ็ดด้วย ขนาดบ่ให้เผ็ดนะนี่ ไข่บวงมาด้วย
อืม
<laughs> เขาไข่บวงมา ช่อนมาช่อนยาง <coughs> อ๋อ เผ็ด แซ่บ ได้หมดเวลาเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากไกลพี่น้องเวลานั่นก็ส่งมาเพิ่นว่า กินข้าวต้องกินป๊บกินแลน เวลาหมดปะ <laughs> เอา ส่วนแต่ไปไว้ เวลาจะไปแล้ว เวลาพี่น้องแล้ว
กำลังแซ่บ
<laughs> พ่อสุกบอกว่ากำลังแซ่บ กำลังแซ่บก็อย่าเลย เวลามันหมดแล้วพี่น้องเนาะ คำสุดท้าย
กินหลังไมค์เด้อพี่น้อง กินหลังบ้าน
<laughs> ตามเคย ตามเคย
ผัดหมูพ่อตุน หมูพ่อสุก แซ่บขนาดนั้น ผัดน้ำเลยก็แซ่บคือเก่า
โอ้ย ในคนหิวมันก็แซ่บเลยเนาะพ่อสุก ทำงานเหนื่อยๆมาหิวมันก็แซ่บ จะรู้บ่ค่ะ <laughs> พ่อใหญ่นี่นักว่าแปลกเนาะจ้ะเนาะ
กินข้าวเบิดเป็นแอบเป็นกล้องพอแล้ว เดี๋ยวกินให้หมด
ห้องยังก็กล้องขาน้อยขาแม่
แต่ละมื้อนี่สองตายายกินเนี้ยคาบหนึ่งเต็มเบิด ยังแต่กอง
เอา
เขาเบิด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปพบกันคลิปหน้าเนาะขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกคลิป ขอขอบคุณหลายๆเด้ออย่าลืมดูแลสุขภาพทุกคนด้วยจ้า ขอบคุณค่ะบาย
วัดหายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ใจ
สวัสดีครับผม